ตะวันขึ้นพระวจนะมาถึงคุณ ระวังกาฝากชีวิต ที่บ้านผมมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ผมรักมาก แต่ต้นไม้ต้นนี้มักจะเจอกับศัตรูคุกคามอยู่บ่อยครั้ง ศัตรูที่ผมพูดนี้ไม่ใช่หนอน แมลงหรือโรค แต่มันคือกาฝาก ผมต้องช่วยจัดการเอากาฝากออกมาบ่อยครั้ง กาฝากเปรียบได้กับวัชพืชในแปลงผักที่คอยแย่งอาหาร พืชผักที่เราปลูกไว้ กาฝากเริ่มต้นจากชีวิตในเม็ดเล็กๆ จากพืชพันธุ์ไม้อื่นมาเกาะติดต้นไม้ที่เราปลูกไว้ด้วย พาหะต่างๆ เช่นนกกระรอกเป็นต้น จากชีวิตเล็กๆมันค่อยๆโตขึ้น จากน้ำเลี้ยงต้นไม้ที่ปลูกไว้ ต่อมาไม่นานชีวิตเล็กๆจะโตขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเหมือนกิ่งหนึ่งในต้นนั้น ถ้ากาฝากมีมากและมีอยู่นานต้นไม้ต้นนั้นจะไม่เกิดผล ไม่โต และทำให้ต้นไม้ดังกล่าวสูญความเสียความงดงามไปด้วย ผมต้องขอให้ทุกคนมาช่วยตัดกิ่งกาฝากออกจากต้นบ่อยๆ เมื่อกิ่งกาฝากถูกตัดออกไปจากต้นไม้ของผมดูสวยงามขึ้น กิ่งก้านก็ผลิใบผลิดอกออกผลดีขึ้น ชีวิตของคุณและผมก็คงไม่ผิดอะไรกับต้นไม้ที่บ้านของผมนั่นแหละครับ เราต้องเผชิญกับศัตรูชีวิตที่มีจุดเริ่มต้นแทบจะไม่รู้ตัวว่าเมื่อรู้ว่าตัวเรามีกาฝากมันก็เกือบจะสายไปหรืออาจจะสายไปเสียแล้ว กาฝากที่ผมพูดถึงเป็นกาฝากชีวิต ที่มันเริ่มต้นก่อตัวมาจากความคิดไม่ดีที่ตัวเราประมาท คิดว่าไม่เป็นไรกำจัดมันเมื่อใดก็ได้ และแล้วเราก็ลืมมันไป ขณะที่เราคิดว่าเราลืมไปแล้วนั้น มันค่อยๆหยั่งรากและเกิดแขนงในตัวเรา จนมันเติบโตเราก็ไม่อาจกำจัดมันให้ออกไปจากชีวิตเราได้ ความคิดไม่ดีอาจจะเป็นความอิจฉาริษยา อาจเป็นรากแห่งความขมขื่น อาจจะเป็นความคิดโลภมาก อยากได้ของคนอื่นหรือของใครที่ไม่ใช่ของตนเอง อยากได้หญิงอื่นนอกเหนือจากภรรยาของตน จริงอยู่ความคิดดังกล่าวย่อมผุดขึ้นมาได้อยู่เสมอ หรือถูกกระตุ้นให้เกิดความคิดขึ้นได้กับทุกคน การที่ความคิดผุดขึ้น หรือถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นในตัวเราเอง มันไม่ใช่เกิดจากความผิดหรือความบาป มันไม่ใช่อันตรายถึงชีวิต แต่ถ้าเราบ่มความคิดหรือเก็บไปอยู่ในความทรงจำ ความคิดดังกล่าวอาจจะค่อยๆยังลากและเติบโตกลายเป็นความรู้สึกที่รุนแรง แล้วแผลงฤทธิ์ออกมาในรูปของการกระทำและลงมือ ขอให้เราจำไว้เสมอว่า นกบินข้ามศีรษะถือว่าเป็นเรื่องปกติและไม่อาจห้ามได้ แต่เราสามารถไล่นกปฏิเสธไม่ให้มันทำรังอยู่บนศีรษะของเรา ฉันใดก็ฉันนั้น ความคิดไม่ดีอาจจะผุดขึ้น หรือกระตุ้นให้เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ แต่คุณและผมต้องห้ามไม่ให้มันมาหยั่งรากทำรังอยู่ในชีวิตของเรา ระวังความคิดที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นต้องรู้จักรู้เท่าทันกับความคิดนั้นเสียให้ได้ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองมีกาฝากแห่งความคิดที่ไม่ดีกำลังเติบโตขึ้นในชีวิต เป็นเหตุให้คุณธรรมในชีวิตอับเฉาลง จงอย่ารีรอและมัวเสียดาย จงตัดมันทิ้งเสีย ถ้าคุณปล่อยให้กาฝากมีชีวิตอยู่ คุณเองก็จะตาย จงเลือกเอาถ้าคุณตัดเองไม่ได้ จงแสวงหาพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงทราบวิธีที่จะกำจัดกาฝากให้หมดไปจากชีวิตของเราได้ ครับท่านผู้ฟัง สิ่งเหล่านี้เรากำลังเผชิญกันมากมาย อธิษฐานในเช้านี้แหละใคร่ครวญก่อนออกไปรับพระพรแห่งชีวิต จากแสงแดดแสงตะวันและอากาศที่แสนดี ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับมวลมนุษย์ในทุกสิ่ง และพระพรที่รอคอยอยู่ ที่จะผ่านพ้นทุกปัญหาตั้งแต่เมื่อวานมาถึงเวลานี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยองค์พระเยซูคริสต์สหายเลิศของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะอวยพรทุกท่านที่ใคร่ครวญและอธิษฐานกับพ่อแม่ลูก อาจารย์วีรชัยหรือสลัด และอาจารย์ชวนพิษ และอาจารย์มีชัยโกแว ขอให้เกิดพระพรในชีวิตของทุกท่านในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ